วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ และวันที่ดีก็ต้องเริ่มต้นด้วยความคิดที่ดีครับ วันนี้อยากพูดเรื่องของการบริหารวันวันหนึ่งให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ส่วนตัวผมมักจะใช้กฎ 3 อย่างนะครับที่บริหารจัดการชีวิตในแต่ละวันนะครับ นั่นคือเรื่องของการบริหารทรัพยากรที่เป็นเวลาพลังงาน แล้วก็สติปัญญาของเราครับแน่นอนครับวันหนึ่งเรามีต้นทุนในการใช้ชีวิต 24 ชั่วโมงเท่ากัน ไม่ว่าคุณจะเกิดมามีต้นทุนร่ำรวยหรือว่ายากจนมีครอบครัวที่ support หรือไม่ support ทุกคนครับมีเวลาเท่ากันหมดเลย อยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการเวลาในแต่ละวันได้ดีแค่ไหนนะครับ ในระหว่างที่อัดพอดแคสต์ผมอัดในรถนะครับซึ่งเป็นช่วงที่รถติดมากๆ แล้วก็ต้องไปทำงานที่จุฬานะ ก็จะมีเวลา 5 นาที 10 นาทีครับในการที่อยู่ว่างๆ ก็ใช้เวลานี้ครับมาอัดพอดแคสต์ให้ทุกคนได้ฟังครับ ในแต่ละวันเรามีเวลาอย่างนี้นะครับ เวลาในการเดินทาง 1-2 ชั่วโมง เวลาจอดรถ เวลาเข้าห้องน้ำนะครับ ผมจะใช้เศษเวลาแบบนี้นะครับทำสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน ซึ่งถ้าเราคาดหวังผลลัพธ์ที่ใหม่ๆในชีวิต แน่นอนเราไม่สามารถที่จะทำแบบเดิม การกระทำแบบเดิมไม่สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์แบบใหม่ให้เกิดขึ้นในชีวิตได้นะครับ ไอน์สไตน์ก็เป็นคนบอกเอาไว้นานมาแล้วนะครับ อันที่2คือบริหารพลังงานครับ เรามีพลังงานจำกัดในเรื่องของร่างกายนะครับ การออกกำลังกายไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ายิมโอ้โห 1-2 ชั่วโมงต่อวันทุกวันต่ออาทิตย์นะครับ ผมเลือกที่จะวิดพื้นเช้า 30 เย็น 30 หรือว่าสควอตนะครับ 10 ครั้ง 1 เซตหรือ 2 เซตต่อวัน ก็เป็นช่วงเวลาที่เร่งรีบครับในแต่ละวันก็ต้องรีบเดินทางรีบไปทำงานนะครับ ก็จะใช้ช่วงเวลาเศษเวลาเหล่านี้มาออกกำลังกาย และอันสุดท้ายคือเรื่องของสติปัญญานะครับ เราจะต้องโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับให้สำเร็จในทุกๆวันครับ เราอาจจะตั้งกฎของเราต้องมีความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ซึ่งความสำเร็จเหล่านี้นะครับ มันจะต้องไปตอบโจทย์เป้าหมายระยะยาวของเรา แน่นอนว่าเราต้องมีเป้าหมายระยะยาว 5 ปี 10 ปี แล้วในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องทำเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวันให้มันไปตอบโจทย์เป้าหมายระยะยาวได้ สรุปก็คือมีการบริหารจัดการเวลา บริหารพลังงาน แล้วก็บริหารสติปัญญาของเราในแต่ละวันให้ดีนะครับ เพื่อนำไปสู่ชีวิตที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็ตอบโจทย์เป้าหมายของเราให้สำเร็จ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ